สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รอคลิปนี้อยู่ หรือคนที่หลงเข้ามาดูนะครับ ผมอยากจะย้อนความเดิมจากเล่มที่ 1 สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเล่มที่ 2 ในตอนที่แล้วครับ แจ็คได้เข้ามาแจ้งความกับ Bigby เรื่องที่โรสเรดถูกฆาตกรรมในอพาร์ตเมนต์ของเธอครับ ซึ่งมันทำให้สโนไวท์ผู้ที่เป็นพี่สาวกับนายอำเภอ Bigby ต้องไปสืบดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอสืบไปสืบมา Bigby ก็เหมือนจะเจอหลักฐานที่สันนิษฐานว่าแจ็คอาจเป็นคนทำก็เลยคุมตัวแจ็คเอาไว้ก่อนครับ ในขณะเดียวกันเจ้าชายชาร์มิงก็กลับมาที่เฟเบิลทาวน์แล้ว แต่ว่าเขากลับมาทำไม อันนี้เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยครับ วันต่อมาครับภารโรงก็ได้ทำความสะอาดตามปกติครับ พร้อมกับร้องเพลงที่เกี่ยวกับกบไปพลางๆด้วย สโนไวท์เองก็เข้ามาทำงานที่อพาร์ตเมนต์วูดแลนด์ตามปกติครับภารโรงก็ทักทายครับ แต่สโนไวท์ตอบกลับไปอย่างเย็นชา เป็นเพราะเหตุการณ์เมื่อวานครับ และในห้องพักของ Bigby ครับ เขาได้ปลุกเจ้าหมูตัวหนึ่งเพราะว่าเขาต้องไปทำงาน และจำเป็นที่จะต้องให้เจ้าหมูตัวนี้เนี่ยออกไปจากห้องครับ วันนี้มีรถบรรทุกที่จะขึ้นเหนือไปที่เดอะฟาร์ม นายต้องรีบไปซะ จะมาแอบเข้าเมืองแล้วมาทำโซฟาฉันเละอีกไม่ได้นะ ไม่ได้กับผีนะสิ นายยังติดหนี้เรื่องที่นายทำบ้านฉันพังอยู่นะเว้ย เรื่องมันเก่าแล้ว และที่ฉันทำก็แค่เป่ากองฟางไปไม่กี่มัดเอง หลังจากนั้นนายก็พยายามเอาฉันไปทำเป็นมื้อเย็น อย่าลืมเรื่องนั้นเชียวนะ ดูแล้วหมูตัวนี้คงมาจากลูกหมู3ตัวแน่ๆครับ และเขายังแค้น Bigby อยู่ เพราะว่าเมื่อก่อน Bigby เนี่ยไปเป่าบ้านก็พังหมด แถมยังจะทำเป็นมื้อเย็นอีก แล้วเรื่องนั้นมันเกี่ยวอะไรกับการที่ฉันต้องหาที่พักให้นายทุกครั้งที่นายหนีออกจากเดอะฟาร์มด้วยล่ะ ที่ฉันอยู่นี่มันก็เหมือนเป็นการไถ่บาปของนายว่านายน่ะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ใครจะไปคิดล่ะ เมื่ออริเก่าอย่างหมูอ้วนๆที่น่ากินขนาดนี้ ยังเข้ามาอยู่ในห้องของนายได้อย่างปลอดภัยอีก ชีวิตที่เดอะฟาร์มมันน่าเบื่อมากบิ๊กซ์ฉันเป็นหมูมีระดับนะเว้ย ฉันเหมาะที่จะอยู่ในเมืองมากกว่า และนี่คงเป็นสาเหตุที่หมูตัวนี้ไม่ชอบอยู่ที่เดอะฟาร์มครับ และเมื่อก่อน Bigby เองก็น่าจะดุร้ายมากกว่าตอนนี้ครับ แต่ถึงอย่างนั้น Bigby ก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ ก็เลยเตือนไปว่า จะยังไงก็เถอะ ถ้าออกมาจากที่เดอะฟาร์มอีกแล้วก็ ฉันจะจับนายเข้าคุกซะ เอามื้อเช้าสักหน่อยไหม ก่อนที่ฉันจะเตะนายออกจากห้อง นายกินอะไรอะแฮมกับไข่ ฉันขอถอนคำพูดทั้งหมด แกมันก็ยังเป็นไอสัตว์ร้ายตัวเดิมนั่นแหละ Bigby เราเนี่ยมันก็แสบจริงๆนะครับเนี่ย จะให้กินพวกเดียวกันซะแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันที่ใจกลางเมืองของแมนฮัตตันครับ มอลลี่กำลังนอนสบายอยู่บนเตียงของเธอ หลังจากที่ได้เกี้ยวพาราสีกับเจ้าชายชาร์มิงไปเมื่อคืนครับ ส่วนเจ้าชายชาร์มิงก็อารมณ์ดี ร้องเพลงไปด้วย แต่งตัวไปด้วย ก่อนที่เขาจะออกจากห้อง เขาได้ทิ้งโน้ตไว้ให้มอลลี่อ่านครับ ซึ่งมีใจความว่ามอลลี่ที่รัก ระหว่างที่คุณหลับอยู่ ผมได้ออกไปเอากระเป๋าเดินทางของผม ผมได้ซักชุดสูทไว้ 2-3 ตัวที่ร้านซักรีดข้างล่างนี่เอง คุณช่วยทำตัวน่ารักและไปเอาให้ผมทีในตอนเที่ยง ก่อนที่คุณจะไปทำงานนะ แล้วก็ถ้ายังพอมีเวลา ผมขอฝากซักผ้าด้วยนะ ในกระเป๋าของผมมีผ้าไม่เยอะหรอก ซักตามฉลากเสื้อได้เลยนะ ผมขอเอากุญแจห้องสำรองกับเงินในกระเป๋าของคุณมาเลยละกัน เพราะว่าผมไม่อยากปลุกคุณในตอนที่คุณนอนอยู่นะ และผมเองก็รู้ว่าคุณคงไม่ว่าอะไร และผมก็จะมาอยู่กับคุณสัก 2-3 วันนะ ถ้ามันไม่รบกวนมากจนเกินไป เจอกันคืนนี้ เจ้าชายสุดหล่อของคุณ แหม พ่อแมงดาของเรานี่มันเอาซะคุ้มเลยครับ1 ชั่วโมงต่อมาที่สวนวูดแลนด์ครับสโนไวท์ก็ได้ตามหา Bigby เพราะว่าเธอยังมีคำถามคาใจจากเหตุการณ์เมื่อวาน ว่าสรุปแล้วแจ็คเป็นคนทำหรือเปล่า ซึ่งจริง ๆ แล้วแจ็คไม่ได้ทำครับ แต่ Bigby ต้องหาข้ออ้างเพื่อคุมตัวเขาไว้ก่อน ในระหว่างที่ Bigby กำลังสืบอะไรอีกนิดหน่อยครับ และได้ข้อสรุปอะไรบ้าง ก็ไม่มากนัก แต่เลือดน่ะเป็นของน้องเธอจริง ๆ คุณมั่นใจได้ยังไง เธอหลอกจมูกนี่ไม่ได้หรอก จะเอาไปตรวจในห้องแลบก็ได้นะถ้าเธอต้องการ Bigby มั่นใจมากๆครับว่านั่นเป็นเลือดของโรสเรดอย่างแน่นอน งั้นเธอถูกทำร้ายจริงๆเหรอ ก็คงอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่แจ็คและใครทำล่ะ ใช่พวกมันดี้ที่มาปาร์ตี้ด้วยไหมสโนไวท์เองเธอก็พยายามช่วย Bigby คิดครับ เธอเองก็ร้อนรนและอยากรู้มากๆว่าใครเนี่ยเป็นคนทำ ข้อความที่เขียนข้างกำแพง พวกมันดี้ไม่มีทางเขียนข้อความแบบนั้นแน่ เว้นแต่ว่าโรสเรดจะแหกกฎ เผยให้เห็นว่าตัวเองเป็น Fable ถึงแม้ว่าเธอจะหัวรั้น แต่ฉันคิดว่าเธอไม่แหกกฎข้อนั้นแน่ ใครก็ตามที่ทำเรื่องนี้เป็นหนึ่งในพวกเรา Fables นะจากนั้นทั้งคู่ก็วกกลับไปที่แจ็คอีกแล้วครับ พนันเลยว่าแจ็คทำ ฉันสงสัยแจ็คตลอดแหละ หมอนั่นมันเป็นตัวปัญหาตั้งแต่วันแรกที่พวกเราเข้ามาอยู่ที่นี่ แต่ฉันไม่มีทางเลือก นอกจากทำไปตามหลักฐานที่มีอยู่ และนั่นมันทำให้ฉันถามเขาไม่หยุดแน่ Bigby จะสอบปากคำแจ็ควันนี้สโนไวท์เองก็อยากเข้าไปฟังด้วยครับ แต่ Bigby ก็ได้เพิ่มเธอเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้ว เพราะด้วยความห่างเหินของพวกเธอครับ ก็อาจทำอะไรไม่ดีใส่กันก็ได้สโนไวท์ก็ไม่ค่อยพอใจครับที่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยประชดให้ Bigby เนี่ยเพิ่มเธอให้เป็นผู้ต้องสงสัยไปเลย จากนั้น Bigby ก็ได้เสนอให้สโนไวท์เนี่ยสอบปากคำตอนนี้จะได้ตัดชื่อเธอทิ้งไปเลยครับ แต่สโนไวท์ดันไม่ว่าง เพราะเธอติดนัดกับสามีเก่าอย่างเจ้าชายชาร์มิงครับ และก่อนที่สโนไวท์จะไปเนี่ย Bigby ก็ได้เตือนเธอครับ เก็บกระเป๋าตังค์ให้ดีนะ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ไหนสักที่ครับ เราจะเห็นว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังฝึกฟันดาบกันอยู่ ฝ่ายหญิงเหมือนจะฟันดาบเน้นท่าสวยทำให้ฝ่ายชายเหน็บเธอไปนิดๆว่า เธอไม่ได้สวมรองเท้าแก้วแล้วนะ ไม่ได้เต้นรำในงานเลี้ยงด้วย การมีความสง่างามอยู่บ้างมันก็สำคัญ แต่ที่นี่ไม่มีคะแนนให้สำหรับความนุ่มนวลนั่นหรอกนะ คุณเจ้าหญิง คุณบลูเบียดถ้าจะเรียกฉันว่าเจ้าหญิง ก็อย่าใช้น้ำเสียงแบบนั้น ฟังแล้วเหมือนเป็นคำด่ายังไงไม่รู้ เหมือนด่าว่าไอ้ขี้ตีน ซินเดอเรลล่าและบลูเบียดต่างก็ประชดใส่กันในระหว่างซ้อมฟันดาบกันครับ นี่ปากเสียแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ตอนที่อยู่บ้านเกิดเธอเคยพูดแบบนี้ด้วยเหรอ นี่เป็นเหตุผลที่เจ้าชายสุดหล่อเหลาหย่ากับเธอใช่ไหม ก็อาจจะใช่ ซินเดอเรลล่าได้จังหวะในการแทงบลูเบียดแล้ว แต่เธอดันแทงพลาดครับ จากนั้นก็เริ่มคุยถึงเรื่องเจ้าชายชาร์มิงกันครับ บลูเบียดรู้สึกเสียดายที่เจ้าชายไม่ได้ส่งต่อ skill การฟันดาบให้ซินเดอเรลล่าก่อนที่จะหย่ากันไปครับ และบลูเบียดก็พูดถึงเรื่องที่เจ้าชายชาร์มิงกลับมาที่เฟเบิลทาวน์ครับ ซึ่งทุกคนในเฟเบิลทาวน์นั้นรู้หมดแล้วล่ะครับ ว่าเจ้าชายชาร์มิงจะไปหลอกกินข้าวฟรีกับสตรีหมายเลขหนึ่งของเขาอย่างสโนไวท์จากนั้นซินเดอเรลล่าก็พูดถึงข่าวของโรสเรดให้บลูเบียดฟังครับว่าเธอน่ะตายไปแล้ว และเหมือนว่าแฟนสุดหลอนของโรสเรดเนี่ยจะเป็นคนทำพอบลูเบียดรู้ว่าแฟนสุดหลอนของโรสเรดนั่นก็คือแจ็คเขาก็เลยเผลอฟันซินเดอเรลล่าจนเธอเลือดออกเลยครับซินเดอเรลล่าเนี่ยก็ถึงกับอุทานเลยว่าเหี้ยอะไรเนี่ยกูเลือดออกเลยนะเว้ยไอชิบหายทำทำไมวะ ดูจากสีหน้าของบลูเบียดแล้วเขาคงจะสนใจกับข่าวนี้มากๆครับถึงกับเผลอฟันซินเดอเรลล่าไปเลยกลับไปที่สโนไวท์ครับเธอกำลังพูดคุยกับสามีเก่าของเธออย่างเจ้าชายชาร์มิงก่อนที่จะเข้าเรื่องครับสโนไวท์ก็ได้เหน็บเจ้าชายไปประมาณว่าฉันละอยากรู้จริงๆว่าเธอไปทำอะไรจนราชวงศ์ที่ยุโรปเนี่ยไล่เธอออกกันหมดและตอนนี้เธอไปเกาะใครกินอยู่ล่ะก็เหน็บเอาเรื่องอยู่นะจากนั้นเจ้าชายก็เข้าเรื่องเลยครับเจ้าชายเนี่ยอยากให้สโนไวท์ช่วยเรื่องการหาเงินคืนโดยที่เขาไม่ต้องโกงใครคือการนำสมบัติราชวงศ์ที่ดินมรดกและอาณาจักรทั้งหมดไปประมูลครับและเอาทรัพย์สินทั้งหมดของเขาเนี่ยไปลงขายในอินเทอร์เน็ตและขอให้เธอกระจายข่าวในชุมชน Fables โดยที่เขาขอเน้นไปที่คนรวยเป็นหลักครับสโนไวท์ก็เลยสงสัยครับจะมีใครมาซื้อที่ดินก็โดนพวก The Adversary ยึดไปแล้วและยศราชวงศ์ก็ไม่มีอำนาจแล้วในโลกนี้เจ้าชายชาร์มิงก็เลยบอกสาเหตุที่เขาขายครับจะมีการเฉลิมฉลองวันรำลึกประจำปีของพวกเราที่จะถึงนี้และนี่เป็นช่วงเวลาหนึ่งของทุกปีที่ทุกคนจะคิดถึงบ้านเกิดและเริ่มเชื่อว่าเราอาจมีโอกาสที่จะนำพวกเขากลับบ้านได้ถ้าเราลงขายเร็วก็จะมีคนซื้อเร็วเพื่อว่าเราจะได้กลับบ้านเกิดกันจริงๆสรุปก็คือไอ้เจ้าชายเนี่ยขายฝันนี่หว่าแต่สโนไวท์ก็ตอบปฏิเสธพร้อมกับรื้อฟื้นความหลังครับนี่เธอจำไม่ได้หรอว่าทำไมฉันถึงหย่าเพราะว่าเธอไปนอนกับน้องสาวของฉันไงก็ยายตัวแสบนั่นมันยั่วยวนฉันนี่และแล้วเราก็ได้รู้สาเหตุครับว่าทำไมพี่น้องคู่นี้ถึงห่างเหินกันไปนานและไม่ถูกกันด้วยจากนั้นสโนไวท์ก็ได้ไล่ตะเพิดเจ้าชายชาร์มิงให้ไปไกลๆครับพร้อมกับบอกข่าวของโรสเรดที่สโนไวท์เองก็ไม่อยากบอกตรงๆครับเลยบอกไปแค่ว่าเชิญคลานกลับไปที่เตียงของมันดี้โสเภณีที่เธอไปเกาะแกะเขาได้แล้วและยายตัวแสบที่เธอหมายถึงเธอได้หายตัวไปและฉันก็เพิ่งนึกได้ว่าเธอเองก็อยู่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัยเดี๋ยว Bigby จะมาสอบปากคำเธอที่หลังและภาพก็ตัดกลับไปที่คุกใต้ดินของอพาร์ตเมนต์วูดแลนด์ครับ Bigby กำลังสอบปากคำแจ็คอยู่และสโนไวท์ก็กำลังฟังอย่างเงียบๆครับใช้เวลาไม่นานหรอกแจ็คเต็มที่เลยฉันอยากจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรซี่และจะทำให้นายเชื่อว่าฉันน่ะไม่ใช่คนร้ายแจ็คให้ความร่วมมือเต็มที่ครับแต่ว่าเขาเป็นกังวลเรื่องเลือดมากๆแต่ Bigby ก็ได้เตรียมเรื่องการกระจายเลือดเอาไว้แล้วว่าโรสเรดเนี่ยจะเสียเลือดไปเท่าไหร่กันจากนั้นก็เริ่มสอบปากคำกันครับนายคบกับเธอมากี่ปีเกือบ4ปีแต่ไม่ใช่4ปีเต็มว่าไงนะเมื่อ1ปีก่อนนายกับโรสทะเลาะกันกลางแจ้งเลยและถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็เธอมาร่วมงานรำลึกครั้งล่าสุดกับใครสักคนนี่แหละคนนั้นเป็นใครนะบลูเบียดแต่เธอแค่เดทกับเขาเพื่อให้ฉันอิจฉาเขาคือคนที่นายควรไปถามนะนายก็รู้กิตติศัพท์เรื่องของเขากับผู้หญิงดีนี่ไอ้หมอนั่นมันยั่วมากเลยนะตอนที่เธอกลับมาหาฉันน่ะเดี๋ยวเราไปถามเขาแน่แต่ต้องเสร็จเรื่องของนายก่อนเหมือนว่าจะมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วครับนั่นคือบลูเบียดหรือพ่อเคราน้ำเงินของเรานั่นเองครับนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขารู้สึกฉุนเฉียวตอนที่ได้ยินข่าวของโรสเรดก็เป็นได้ครับประวัติของเขาแบบสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้บลูเบียดเป็นนิทานเรื่องเล่าจากฝรั่งเศสครับเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวชาวบ้านได้แต่งงานกับขุนนางเคราน้ำเงินผู้ร่ำรวยครับโดยเขามีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวคือห้ามลงไปในห้องใต้ดินเด็ดขาดหญิงสาวก็อยากรู้ครับว่าในนั้นมีอะไรเธอเลยฝ่าฝืนคำสั่งเธอเปิดประตูเข้าไปครับจนพบกับซากศพของเหล่าอดีตภรรยาทั้ง7ของเคราน้ำเงินที่ถูกแขวนไว้ตามผนังห้อง เพียงแค่นี้เราก็ได้รู้ประวัติของบลูเบียดแล้วครับ ว่าสิ่งที่เขาเคยทำเนี่ยมันทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้อย่างไม่ยากครับ การสอบปากคำยังคงดำเนินต่อไป และค่อยๆ รุนแรงขึ้นครับ Bigby ได้ถามต่อ นายมีกุญแจของที่นี่ใช่ไหม มี นายพักอยู่ที่นี่ แต่นายก็มีกุญแจห้องของโรส และก็มักจะไปนอนกับเธอเกือบทุกคืนใช่ไหม ปกติแล้วก็ใช่ แต่ไม่ใช่ทุกคืนหรอก ทำไมเมื่อคืนก่อนไม่อยู่กับเธอ ฉันก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนั้นฉันออกไปกับเพื่อนๆ ตอนดึก แล้วก็ไม่อยากปลุกเธอด้วย เลยกลับมานอนที่ห้องตัวเอง ตลกดีนะ เพราะกริมเบิลจำไม่ได้เลยว่านายกลับมาแล้ว ไม่ว่าจะดึกหรือเวลาไหนก็ตาม กริมเบิลก็หลับเหมือนทุกทีนั่นแหละ นายแปลกใจแน่ว่าเขารู้มากแค่ไหน ถึงแม้ว่าเขาจะนอนกรนอยู่ก็เถอะ กริมเบิลคือยามหน้าประตูนะครับ ต่อจากนี้พวกเขาจะเริ่มขุดอดีตกันแล้วครับ นายมักจะแหกกฎอยู่เรื่อยเลยนะแจ็ค นายเคยพยายามขโมยรองเท้า7 โยชน์ของนัมลินเพื่อที่จะไปชนะการแข่งวิ่งมาราธอนที่นิวยอร์ก บอสตันมาราธอนต่างหาก อย่างน้อยฉันก็ไปโกงที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ละกัน ฉันรู้จักเก็บความลับจากพวกมันดีนะ ไม่เหมือนกับพวกบ้าๆที่อยากบอกให้โลกรู้ว่าเราเนี่ยเป็นอะไร และตอนที่นายพยายามขายแผนที่ที่หาถั่ววิเศษนั่นล่ะ และฉันไปแหกกฎข้อไหน ฉันก็มีสิทธิ์หาเงินจากทรัพย์สินของตัวเอง เว้นแต่ว่าแผนที่นั่นมันปลอม และนายก็ทำถั่ววิเศษนั่นหายไป100 กว่าปีแล้ว หรือบางทีนายอาจไม่เคยมีมันเลยก็ได้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ บางครั้งฉันก็ทำอะไรพิเรนน่ะ แล้วไง ฉันมันคนปลิ้นปล้อนอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่คนหัวรุนแรงนะเว้ย ก็ไม่หรอก แต่นายก็เคยฆ่ายักษ์อย่างโหดเหี้ยมเมื่อนานมาแล้ว เรื่องพวกนั้นมันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการนิรโทษกรรมนะ นั่นแปลว่านายห้ามพูดถึงอีก เขาพูดถูก Bigby สโนไวท์พูดเสริมครับ หรือว่าไอ้การคุ้มครองนั่นใช้ได้แค่กับไอ้หมาป่าที่กินยาย และมาปลอมตัวเป็นตำรวจห่วยๆ ตอนที่ถูกเนรเทศอย่างนั้นเหรอ ระวังปากหน่อยนะไอ้หนู สโนไวท์ถึงกับระเบิดอารมณ์เลยครับ และบอกให้ทั้งคู่หยุดได้แล้วเพราะเธอทนไม่ไหวแล้ว เธออยากรู้เรื่องน้องสาวของเธอจริงๆ เธอร้องไห้และเสียงสั่นเลยครับ เพราะว่าทั้งคู่ทำเหมือนเล่นอะไรกันอยู่ไม่รู้ เธอเลยถามแจ็คตรงๆเลยครับ ว่าน้องฉันตายแล้วใช่ไหม นายฆ่าเธอใช่ไหม แน่นอนว่าแจ็คปฏิเสธ เพราะเขาไม่ได้ทำ และ Bigby จะเข้าไปตรวจค้นที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ก่อนที่ทั้งคู่จะออกจากห้องขังครับ แจ็คก็ได้ย้ำถึงบลูเบียดอีกทีนึง เพราะอดีตที่เขาเคยทำกับเหล่าภรรยาของเขา แม้ว่าเรื่องนั้นจะถูกนิรโทษกรรมไปแล้วก็ตาม สโนไวท์ก็ขอโทษเรื่องที่เธอร้องไห้ครับ แต่ Bigby ก็คิดเรื่องนั้นเอาไว้แล้ว ว่าเธอต้องระเบิดอารมณ์แน่ๆ ซึ่งสโนไวท์ก็ได้บอก Bigby ถึงความรู้สึกที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับ ว่าเธอรู้สึกมึนไปหมด เหมือนนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ เธอก็ยังบอกอีกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องข่าวร้าย เธอรับได้ครับ และอยากให้ Bigby เนี่ยจัดการแจ็คให้หนักกว่านี้ ถ้าน้องสาวเธอตายแล้วจริง ๆ ซึ่ง Bigby ก็รับปากหากมันจำเป็นครับ จากนั้น Bigby ก็พาสโนไวท์ไปซื้อลูกอมช็อกโกแลตเพื่อให้เธอเนี่ยรู้สึกดีขึ้น ระหว่างที่กำลังกลับอพาร์ตเมนต์ Bigby ก็ปลอบใจเธอครับ อย่าโทษตัวเองเลยสโนว์บางครั้งการระเบิดอารมณ์มันก็เป็นวิธีที่ดีในการสอบสวนนะ จากนั้นพวกเขาก็ตกลงที่จะลองไปหาบลูเบียดในอพาร์ตเมนต์ตามที่แจ็คบอกครับ ระหว่างนั้นเองเจ้าหมูตัวเดิมก็หลุดออกมาจากรถบรรทุกครับ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลย สงสัยหมูตัวนี้เขาคงไม่ชอบเดอะฟาร์มจัดๆ มีโอกาสหนีก็เอาเลยครับ แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักนิดๆระหว่างทั้งคู่นะครับ สโนไวท์เธอก็ได้แบ่งลูกอมให้ Bigby ครับ แต่ Bigby เนี่ยเขาไม่เอา เขาไม่ชอบกินลูกอม จากนั้นทั้งคู่ก็มาถึงหน้าห้องของบลูเบียดแล้วครับ Bigby ก็สงสัยว่า ฉันได้ยินมาว่าบลูเบียดรวยมาก แต่เขามาทำอะไรที่ชั้น 4 นี่ แทนที่จะไปชั้นบนๆที่ห้องใหญ่กว่านี้ตั้งเยอะ เดี๋ยวก็รู้ จากนั้นก็มีคนใช้พาพวกเขาทั้งคู่ครับไปหาบลูเบียด Bigby ที่ได้เห็นห้องของบลูเบียดถึงกับบางอ้อเลยครับว่าบลูเบียดมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ขนาดเล็กโดยเวทมนต์อีกแล้ว เหมือนกับห้องทำงานของสโนไวท์เลยครับแล้วก็สโนไวท์เนี่ยเธอก็ได้บอกเรื่องที่บลูเบียดเป็นหนึ่งในคนโชคดีไม่กี่คนที่หนีออกจากบ้านเกิดพร้อมกับทรัพย์สมบัติได้ นี่ก็เป็นการตอบให้กับท่านผู้ชมที่อาจจะกำลังสงสัยอยู่นะครับว่าทำไมห้องของบลูเบียดกับห้องทำงานของสโนไวท์ถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้ และอาจจะมีอีกหลายห้องครับที่เรายังไม่รู้ ในตอนนี้ก็เดินไปคุยไปครับเกี่ยวกับบลูเบียดว่าทำไมเขาถึงได้มีทรัพย์สมบัติเยอะขนาดนี้ และยัดปราสาททั้งหลังเข้ามาได้อีก ซึ่งสโนไวท์ได้ยินมาว่า มีข่าวลือที่บลูเบียดลักลอบพา Fables หนีออกจากบ้านเกิดครับ หลังจากที่กองทัพของ The Adversary เข้ายึดไปแล้ว แต่เขาเรียกเก็บเงินสูงมากครับ และทรัพย์สินของผู้ลี้ภัยหลายคนนี้ก็เลยตกไปอยู่ในมือของบลูเบียดแทนที่จะไปอยู่กับพวก The Adversary แต่ว่าเรื่องนั้นทำให้สโนไวท์ตรวจสอบไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องก่อนที่จะมีการนิรโทษกรรม และเหมือนว่าบลูเบียดจะเอาเงินเนี่ยไปจ้างพ่อมดให้ยัดปราสาทเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แบบนี้ ซึ่งราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆครับ พอถึงห้องของบลูเบียดเขาก็เชิญให้ทั้งคู่นั่ง และทำตัวตามสบายบลูเบียดก็นึกว่าทั้งคู่เนี่ยจะมาเก็บเงินสมทบประจำปี โดยปกติแล้วเขาจะให้กับคิงโคที่งานรำลึกด้วยตัวเองเลย แต่พูดยังไม่ทันจบครับ Bigby ก็เข้าประเด็นเลยครับ เราไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้น ดูรูปพวกนี้เอานะ รูปพวกนี้ถ่ายมาจากอพาร์ตเมนต์ของโรสเรดเมื่อคืน และในรูปก็คือเลือดของเธอ โอ้ตายละ เราแค่อยากรู้ว่านายฆ่าเธอทำไม จู่ๆ Bigby ก็กล่าวหาบลูเบียดเฉยเลยครับ อะไร นี่กล้าดียังไง วูฟสโนไวท์เองก็พยายามห้าม Bigby ครับ แต่ Bigby ก็ยังคงกล่าวหาบลูเบียดต่อ กล้าดีอะไร กล้าที่จะพูดไม่ดีกับไอ้ฆาตกรต่อเนื่องเหรอ นั่นคือสิ่งที่นายทำใช่ไหม แต่งงานกับพวกเธอและควักไส้พวกเธอออกมา คุณวูฟพอได้แล้ว Bigby ก็ยังทำเหมือนเดิมครับ หรือว่าเขาอาจจะมีแผนอะไรอยู่เลยใช้วิธีนี้ นายมันไร้มารยาท ฉันต้องการความเป็นธรรม ช่างแม่งความเป็นธรรมของนายเหรอวะ ฉันคิดว่านายฆ่าเธอ และฉันก็พร้อมที่จะจับนายแล้ว เตรียมการพิจารณาคดีเลยสโน ฉันจะฟ้องไอ้หญิงผยองนี่ ในข้อหาฆ่าโรสเรดมันไม่ให้ความร่วมมือเลย ไม่ยอมตอบอะไรสักคำ ก็นายไม่ถามอะไรฉันเลย ฉันเต็มใจที่จะช่วยนะ บลูเบียดเองเขาก็เต็มใจที่จะช่วยครับ แต่โดนกล่าวหาแบบไม่ถามอะไรสักคำ เป็นคนอื่นก็งงเหมือนกันครับ งั้นก็เลิกเสแสร้งแล้วตอบมาได้แล้ว นายฆ่าเธอใช่ไหม ไม่ ได้ทำร้ายเธอบ้างไหม ไม่ ไม่เคยเลย Bigby ก็ค่อยๆยิงคำถามใส่บลูเบียดแหละครับ เมื่อคืนก่อนนายอยู่ไหน อยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนแทบไม่ได้ไปไหน ปีที่แล้วนายสนิทกับโรสมาก พวกนายมีความสัมพันธ์แบบคนรักกันใช่ไหม หรือว่าเธอเป็นแค่สาวประดับในงานเฉยๆล่ะ เป็นคนรัก และนายก็โกรธตอนที่เธอทิ้งนายไปเล่นชู้กับแฟนเก่าใช่ไหม บลูเบียดก็ตอบอย่างมั่นใจครับ ไม่ เพราะเธอไม่เคยทิ้งฉัน ตามที่ปากหมาของนายพูดมา เรายังคบกันอยู่ แค่เก็บเป็นความลับ จากนั้นบลูเบียดก็อธิบายเพิ่มเติมครับ ปีที่แล้วในงานรำลึกโรสเรดกับฉันหมั้นกันแล้ว แต่ด้วยเหตุผลของเธอ เธอยืนยันที่จะเก็บการหมั้นนี้เป็นความลับเป็นเวลา1 ปี ซึ่งฉันเองก็ยอมรับเงื่อนไขนั้น Bigby ก็เหมือนจะไม่เชื่อครับ เลยหันไปถามสโนไวท์ที่เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน จนทำให้บลูเบียดต้องหยิบเอกสารลับเกี่ยวกับการหมั้นของเขา เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง และในนั้นก็มีลายเซ็นของโรสเรดด้วย ซึ่งสโนไวท์ก็สงสัยครับ นี่คุณบังคับให้เธอเซ็นหรือเปล่า ก็เพราะมีเงินเข้ามาเกี่ยวด้วย ปีที่แล้วฉันให้เงินก้อนโตกับเธอ หรือเรียกว่าค่าสินสอดก็ได้ ถ้าหมายถึงเงินที่ฝ่ายชายให้ฝ่ายหญิงที่จะแต่งงานด้วย แสดงว่าบลูเบียดไม่ได้บังคับเธอ แต่เขาเต็มใจที่จะหมั้นและแต่งงานกับเธอจริงๆครับ โรสเรดเป็นคู่หมั้นของฉันและยังคงเป็นอยู่ ถ้าเธอถูกทำร้ายจริงๆ ฉันเองก็เสียใจสุดๆ และจะแก้แค้นให้ได้ ฉันจะให้เงินรางวัล1 ล้านดอลลาร์ให้ใครก็ตามที่หาตัวและจับไอ้ฆาตกรได้ บลูเบียดเครียดแค้นสุดๆที่โรสเรดตาย คนรักที่ถูกพรากชีวิตไปไม่มีใครยอมได้หรอกครับ บลูเบียดก็คงทำทุกอย่างเพื่อล้างแค้นแน่ๆครับ เล่มที่ 2 ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มตึงแล้วครับ เล่มหน้าเนี่ยตึงกว่านี้อีกครับ โดยเฉพาะพี่บลูเบียดของเราเนี่ยแหละครับ แค้นสุดใจ เล่มหน้าแกจัดหนักแน่ครับ เอาละครับ ก่อนไปกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ